ซ้ายฟ้าผ่าเสมาเพชรแฟร์เท็กยอดนักชกอาวุธโหดที่มีคิวจะเจอกับเฟลิเป้โลโบยอดนักชกจากบราซิลในศึก ONE Fight Night ครั้งที่ 9 ในวันเสาร์ที่ 22 เมษายนนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินี โดยทั้งคู่ครับจะชกเป็นคู่ประกอบรายการ ซึ่งคู่นำในรายการครับจะเป็นการป้องกันแชมป์ ONE มวยไทยของน้องโอไก่ย่าง 5 ดาวกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ เดิมทีครับเฟลิเป้โลโบมีคิวจะเจอกับเฟอร์รี่แฟร์เทคแต่นักชกไทยครับยังไม่พร้อม เพราะผลสืบเนื่องมาจากการแพ้น็อกในไฟต์ล่าสุด ทางทีมงานผู้ประกบครับนำเอาเสมาเพชรเจ้าของแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 12 ซึ่งอยู่ในสังกัดเดียวกับเฟอร์รารี่มาเสียบชกแทน โดยทั้งโลโบและเสมาเพชรจะชกในกติกามวยไทย พิกัดแบนตัมเวท 145 ปอนด์ ผลงานในไฟต์ล่าสุดของเสมาเพชรประเดิมชกในกติกาแบบคิกบ็อกซิ่งชนะคะแนนจางเฉินหลงนักชกจีนลงมา ในอดีตครับเคยชิงแชมป์ ONE มวยไทยกับน้องโอมาแล้วทว่าเจอน้องโอกดน็อกในยกที่ 4 ในขณะที่เฟลิเป้โลโบนักชกบราซิลเจ้าของฉายา Demolition Man หรือนักทำลายล้าง สร้างชื่อมาจากไฟท์ที่เอาชนะคะแนนยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์ซึ่งในไฟท์นั้นครับยอดพนมรุ้งต้องเลิกมวยไปอย่างเด็ดขาดเลยทีเดียว นอกจากนี้ครับยังเคยเอาชนะแกเรเตอร์แห่งเกาะสมุยรถเหล็กเจ้าทะเลทอง แต่พอได้โอกาสชิงแชมป์ ONE มวยไทยกับน้องโอกับโดนแชมป์ครับผู้ไม่รู้จักตายตะบันเอาแพ้น็อกในยกที่ 3 หลายๆ คนอาจจะจำสับสนกันครับระหว่างเฟลิเป้โลโบคนนี้นะครับซึ่งเป็นคนละคนกับคูริโอโลโบหรือโลโบภูเก็ตไฟท์คลับชกในเวทที่ใกล้เคียงกันสัญชาติบราซิลเหมือนกันแต่เป็นนักชกคนละคนกัน เสมาเพชรจะชกกับเฟลิเป้โลโบในศึก ONE Fight Night ครั้งที่ 9 เสาร์ที่ 22 เมษายนนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินี ถ่ายทอดสดทางทุกแพลตฟอร์มของ ONE Championship ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป